นะครับก็สวัสดีนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้พบกับครูต้อมอีกครั้งเนาะนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยในเรื่องของการลบกันนะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของการลบโดยการตั้งลบโดยไม่มีการกระจายนะครับ หลังจากคราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของการอะไรครับ การลบกันโดยใช้เส้นจำนวนและใช้ตารางหลักร้อย หลักสิบและหลักหน่วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการลบกันโดยไม่มีการกระจายนะครูเล่าให้ฟังก่อนเนาะนะครับการลบกันโดยไม่มีการกระจายคือการลบกันโดยไม่มีการยืมนั่นเองนะครับ ตามภาษาเราคือไม่มีการยืมนะครับ โดยตัวตั้งจะมีค่ามาก ตัวลบจะมีค่าน้อยนะครับ หลักการลบก็คือครับ การตั้งหลักให้ตรงกันทุกหลักนะครับ หลักหน่วยตรงหลักหน่วยหลักร้อยตรงหลักร้อยหลักสิบตรงหลักสิบเนาะ หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเนี่ยต้องตรงกันนะครับ หน่วยก็ตรงหน่วย10ก็ตรง10ตรงกับ10ร้อยก็ตรงกับร้อยและลบจากข้างหลังมาข้างหน้านะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำครับ การลบกันโดยไม่มีการกระจายกันนะครับ โดยให้เรียนเปิดหนังสือหน้า 61 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองฟังครูอธิบาย แล้วก็จากนั้นเดี๋ยวลองครูก็จะให้เรียนได้ทำนะครับ ก็เดี๋ยวครูทำให้เป็นตัวอย่างหนึ่งข้อ แล้วก็ให้เรียนได้ลงมือทำนะครับผมไปดูกันเลยนะครับ เปิดหนังสือหน้า 61 นะครับผมเปิดมาแล้วจะเป็นแบบนี้เนาะนะครับแบบฝึกหัดที่ 2.10 นะครับ การหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจายนะครับ นะครับ ข้อที่อะไรตัวอย่างครับตัวอย่าง 148 เห็นไหมครับ 148ลบกับ 26 นะครับ 148 ลบกับ 26 นะครับ วิธีการคือตั้งก่อนนะครับ ตั้งก่อนหลักอะไรครับ หลักร้อยตั้งกับหลักร้อยหลักหนึ่งหรือหลักร้อยเขียนหลักร้อยนะครับ หลักสิบสี่ไว้หลักสิบเขียนอยู่หลักสิบนะครับ แล้วก็8อยู่ในหลักหน่วยนะครับ ก็ตั้งหลักหน่วยนะครับ ต่อมา 26 นะครับ 26 2อยู่ในหลักสิบนะครับ ตั้งนะครับให้ตรงกันในหลักสิบนะครับ6อยู่ในหลักหน่วยก็ตั้งให้ตรงนะครับในหลักหน่วยนะครับจากนั้นก็ลบกันนะครับจากนั้นก็เริ่มลบกันได้เลยนะครับ เริ่มลบกันได้เลยนะครับ ก็8นะครับ8ลบ6เหลืออะไรครับ8ลบ6เหลือ2นะครับใช่ไหม8ลบ6เหลือ2ก็ใส่2ตรงหลักหน่วยไหมครับ ลบจากข้างหลังมาข้างหน้าคือหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยไปเรื่อยๆนะครับต่อมาหลักสิบนะครับ หลักสิบเราก็ลบกันนะครับ ก็คือ4ลบ2เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ2นะครับ ก็ใส่2นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็หลักร้อยหลักร้อยมีอะไรลบไหมครับ ไม่มีนะครับ ก็มี1ตัวเดียวก็ดึงลงมาเลยนะครับก็คือ1ลบกับ0เองก็คือเท่ากับ1เนาะ คำตอบที่ได้คือ122นะครับ นี่คือคำตอบของเขานะครับ นี่คือตัวอย่างของการลบโดยใช้ การลบโดยการตั้งลบนะครับ ซึ่งไม่มีการกระจายนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับมาดูข้อที่1นะครับ ข้อที่1ครูทำข้อที่1ให้ดูนะครับ ข้อที่1นะครับ ข้อ1 268ลบ54นะครับ ครับทำยังไงก็คืออันนี้เขาตั้งให้เรียบร้อยเนาะ268หลักร้อยหลักร้อยก็ คือเลข2เลข2คือหลักร้อยอยู่ในหลักร้อยนะครับ6เลข6อยู่ในหลัก10ก็ตั้ง6นะครับ แล้วเลข8อยู่ในหลัก หน่วยตั้งนะครับ ต่อมา54ครับ เลข5อยู่หลัก10เลข4อยู่หลักหน่วยนะครับ ก็ ตั้งมาได้เลยนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ตั้งลบขีดเส้นใต้1เส้นนะครับ แบบนี้นะครับ ตามแบบเขาเลยนี่คือการวิธีการตั้งลบนะครับ ตั้งหลักให้มันตรงกัน แล้วก็จากนั้นทำการลบจากข้างหลังมาข้างหน้าคือหลักหน่วยหลัก10หลัก ร้อยนะครับผม มาเริ่มการลบกันที่หลักหน่วยนะครับ8ลบ4เหลืออะไรครับ8ลบ4เหลือ4นะครับ ต่อมานะครับ6ลบ5เหลือเท่าไหร่ครับ6ลบ5เหลืออะไรครับ เหลือ1นะครับมี6ออกไป5เหลือ1นะครับ ต่อมาหลักร้อยหลักร้อยมีอะไรไหม2ลบอะไร2ลบ0เหลืออะไรครับ เหลือ2อันนี้เป็น0นะตรงนี้เป็น0นะครับ0อยู่นะครับ2ลบ0เหลือ2คำตอบที่ได้คืออะไรครับ200เท่าไหร่214นะครับ214ครับ ก็อันนี้คือการลบกันโดย ไม่มีการกระจายก็คือไม่มีการยืมนะครับ ก็เหมือนกับว่า เราไม่ได้ไปยืมใครก็ซื้อของนะครับสมมติเรามีเงิน10 บาทเนี้ยนะครับ เราจะไปซื้อของ5 บาทซื้อได้ไหมครับ ซื้อได้ซื้อของ8 บาทได้ไหมได้ครับ ซื้อของ10 บาทไหมซื้อได้แต่ซื้อของ11 บาทไหมนะครับ ซื้อไม่ได้นะครับ เพราะว่าทำไม เงินเราไม่พอนะครับ แต่นี่เงินเราพอเราสามารถซื้อได้นะครับซื้อได้แล้วก็สามารถทำการลบได้นะครับ ครูตัวยกตัวอย่างของการซื้อของเนี่ยเพราะว่า ถ้าเกิดเรามองกันแบบ เห็นภาพนะเห็นความเข้าใจว่าการลบกันแบบเนี้ยนะครับ เปรียบเสมือนอะไรนะครับผม ครูก็อธิบายว่าเปรียบเสมือนการเราไปซื้อของนะมีเงินอยู่10 บาท ซื้อของเท่านั้นเท่านี้นะครับ เราก็สามารถซื้อได้นะครับ ก็ ฝากให้เรียนนะครับ ได้ลองทบทวนนะครับ ในเรื่องของการลบกันโดยไม่มีการกระจายนะครับ ก็เดี๋ยวเรื่องของการลบโดยไม่มีการกระจายเนี่ยครูให้ทำถึงวันพุธนะครับ ก็คือมีหน้า 61 62 และ 63 นะครับก็ฝากเรียนได้ทำนะครับ ในเรื่องของการลบกันโดยไม่มีการกระจายเนาะถ้าเกิดสงสัยอะไรนะครับ มาสอบถามครูครับในกลุ่มได้นะครับ เรามีกลุ่มไลน์กันอยู่ก็ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในนั้นนะครับ ผมก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ที่ดูแลบุตรหลานในเรื่องของการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะครับ ผม ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็ให้ขอให้น้องทุกคนนะครับ ตั้งใจเรียนนะครับนักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนนะ ก็วิชาคณิตศาสตร์นะครับ จะเก่งได้ต้องมีการฝึกฝนนะครับ ฝึกฝนแล้วเราก็จะเก่งเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ครูไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย